สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ Reaction Reaction เย้ เพราะหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนานเนาะ คราวนี้เนี่ยเรากลับมา Reaction กันนะจ๊ะ ก็สถานที่ก็เปลี่ยนไปเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บ้านนะจ๊ะ ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือปวดฟันนะจ๊ะแต่ไม่ต้องห่วงเนาะ เพราะว่าก็เริ่มโอเคขึ้นแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมา Reaction วง Girl Group ของไทยนะจ๊ะ ถือได้ว่าเนี่ยคือเอ่อเป็นอีกหนึ่ง บท บทใหม่ของวงการ T-pop หรือว่าวงการเพลงป๊อปของไทยของเรานั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าคืออันเนี้ยเขามีการประกวดกันไปแล้วนะจ๊ะ ก็คือ โฟร์ อีฟ Thailand นั่นเอง ก็เราเนี่ยก็มีโอกาสได้ดูแบบผ่านๆเนาะ แต่ไม่ได้ดูแบบจริงจังก็พอรู้บ้างประปรายว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะที่เราอยากดูคือเราอยากเห็น เพราะว่าเราเผลอเปิดเปิดไปดู teaser ของ MV เพลงนี้แล้วแบบ เฮ้ย ไม่เล่นนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เอาจริง ก็เลยแบบว่า เราเนี่ยต้องมารอดูกันว่า เพลงเพลงนี้ของ โฟร์ อีฟ เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งก็บอกก่อนเนาะว่าเราไม่ได้ติดตามทั้ง ทั้งทุกๆคนที่เป็น โฟร์ อีฟ อยู่แล้ว แล้วก็เราไม่เราไม่ค่อยได้ติดตาม โฟร์ อีฟ แต่ว่าเนี่ยคือเราอยากมา reaction ว่า เฮ้ย T-pop ที่เขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งใหม่ ที่จะทำให้ดีกว่าเดิมเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไปดูกันดีกว่าครับกับ Reaction Reaction เพลง Oohlala จาก โฟร์ อีฟ ว้าว
Make your heart goes boom.
โอ้ my god
Ooh la la, ooh la la, hey, ooh la la la, ooh la la,
โอ้ฉากอลังการมาก
ooh la la la. You look look at me เพราะฉันน่ารัก I say you look at me just like that.
ย่า
You shake it like a bomb ต้องจะมองมา I do it เอาล่ะเธอชอบกันใช่ไหม มีอะไรก็มามองกันไปมองกันมา I'm shaking like a bomb จะมองมา
ทำเป็นเล่นไปน่ะ ฉากคืออลังมาก ฉากคือแบบดีอ่ะ MV ดีมาก
อย่าใช้แค่สายตา ฉันไม่ได้น่ากลัว
โอ้ยฉากนี้สวย
มาใกล้กันได้นิด อย่าทำเป็นเขินเลย You are my fire อย่าทำเป็นเขินเลย
เฮ้ยดี เจ็ดคนดีมาก ฉากคืออลังมากเลยนะแต่ละฉากอะ เคลื่อนกล้องคือแบบดีอะ เฮ้ยอีเออร์ซันซือ
I'm still for you boy คนนั้นไปไม่ดี Hooray baby Hooray baby เธอจะรักไม่ต้องรอเธอให้รอคงต้องลา I'm shaking like a bomb don't you want that รู้แค่ว่าเธอ
โอ้โห
กลัว ก็ทำได้แค่มอง อย่าจ้อง
คนนี้สวยมาก คนนี้สวยมาก คนนี้สวยมากฉันชอบมาก โอ้ยแต่ละคนคือคนละฉากเลยอะ โอ้ ลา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  ย่า โอ้ ฉากคือแบบ ลงทุนสุด โอ้ เพลงคือน่าเต้นมาก เอ๊ะ เอ๊ะ Yes. เออเออ Oh my god ไม่น่าเชื่อ นี่คือ เป็น MV ที่ดีมากเลยอ่ะ แบบทำให้เรานึกถึงแบบ เอ่อ ศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ย MV คือถ่ายออกมาดีมากไม่คิด เนี่ย รอคอยมานานมากที่จะเห็น MV ของเพลง เพลงของไทยเราอะไรเงี้ยที่แบบ MV ดี แล้วแบบแต่ละฉากคือฉากหนึ่งต่อหนึ่งคนเลยอะแล้วคือแบบโอ้ my god เจ็ดคนเจ็ดฉากแล้วคือเพลงดีมาก เพลงสำหรับเราคือเพลงดีมากแล้วจำง่ายฟังแบบรอบเดียวแล้วอุลาลาลาอุลาลาแบบโอ้คือดี นี่ก็แบบ คือไม่ได้จะอวยนะ แต่นี่ก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆอะแบบรู้สึกว่าแบบ MV ก็ดี คอนเซปต์ดี เอ่อ แบบ beat ก็โอเคแหละมั้งอะไรเงี้ยสำหรับเราคือโอเค เออสำหรับเราคือโอเคเลยอะไรเงี้ย แล้วแบบทำให้เราแบบ ปรบมือให้เลยจริงๆสำหรับเพลงเพลงนี้ทั้งเพลงทั้ง MV แล้วก็เอ่อ energy ในการเต้นของสาวๆทั้ง เจ็ด คนเนี่ยก็คือแบบปังมากเนาะก็อาอายฝ้ายฮันน่าใช่ไหมโจรินไมค์พันช์แล้วก็ตาออมนั่นเองก็แบบ ดีก็ รู้สึกว่าเราอยากติดตามวงนี้ต่อเลยว่าแบบเพลงต่อไปของเขาจะเป็นเพลงแนวไหนเพลงอะไรยังไง แล้วก็ เอ่อ อยากเห็นว่าวงนี้จะนำพาวงการ T-pop หรือว่าไทยป๊อปของเราเนี่ย ไปได้ไกลขนาดไหน ก็ต้องมารอดูกันกับ โฟร์อีฟ นะจ๊ะ โอเค แต่ว่าวันนี้นะก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ใครมีคอมเมนต์มามาพูดคุยต่างๆ คอมเมนต์มาบอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะจ๊ะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ Reaction Reaction วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อูลาลา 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 เฮ้